สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าEP 2ไม่ตอนนั้นอ่านจบคือเหรอ EP 2นะคะ อันนี้ไม่ใช่ EP 2ค่ะ เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะเครื่องสำอางเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีลิป แล้วก็จะมีอันนี้ นี่ ด้านหน้าเรานึกว่าเป็นภาษาไทยใช่ไหมเดี๋ยวมาดูด้านหลัง อังกฤษเท่านั้น มาเริ่มแต่งหน้ากันวุ่นวันวายเลย เพราะว่าขี้เกียจ เราก็จะมาทาอันนี้กันนะคะ มัน คลิปนี้ห้ามใช้กระจกอีกคลิปนี้ใช้กระจกได้นะคะ แต่คลิปนี้เราจะมาแต่งหน้าเป็นคริสต์มาส มาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันไม่มีอันนี้เลยอะ เอาหูแดงไปก่อนแล้วกัน มันดูแปลกๆอ่ะจะใช้ก่อน มันดูสไลด์ ข้างล่างก็ทาลงไปเลย ใส่อันนี้ก่อน ทำให้หน้าเราใสนะคะทาทุกวันเลยค่ะแต่หน้าเราก็ไม่เคยใสเลย โอ้โห หน้าเราไม่เคย เราเคยทามาหลายครั้งแล้วนะคะแต่หน้าเราก็ไม่เคยใสมาก่อนเลย เลยก็หยุดทาแม่งเลยไม่เคยใส ทาไม่กี่ครั้งหน้าเราก็ไม่เคยใสใช่ไหม ในคลิปก่อนทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าหน้าเรามันดำๆใช่ไหม ใช่ ไปหาอันใหม่ดีกว่าอันนี้ใช้ไม่ได้ เสียเจอโหทุกคนไม่เจอเลยอ่ะก็ต้องใช้อันนี้แทนไปก่อนถึงมันไม่ใช่ที่เก็บหน้ามาแต่เราก็ต้องใช้แทนมันก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องครั้งหนึ่งให้ฟัง คือไอตอนนั้นเราอยู่โรงเรียนใช่ไหม แล้วครูอ่ะบอกว่าให้ทำเอาขวดมาเอาขวดน้ำพลาสติกมา แล้วครูก็บอกว่าให้ทำเป็นรถ ไอเราก็นึกว่ามันจะทำง่ายใช่ไหมแต่มันยากมากก็คือแบบมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าไอซ์ เขาชื่อว่าไอซ์ไง และ ยังไงล่ะเขาก็เอาขวดมาเอาไม้มาเอา หัวฝักน้ำเอาอุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อจะทำอีนี่ แล้วคือหัวหน้าหญิงกับหัวหน้าชายอ่ะเขาก็หัวหน้าหญิงกับหัวหน้าชายจริงๆหัวหน้าชายเขาเอามาคนแรกเลย แต่หัวหน้าหญิงมันก็เห็นหัวหน้าชายมันทำใช่ไหมแล้วหัวหน้าหญิงอ่ะ มันก็ไปหาขวดมา ไปหาขวดมาไง ไปหาขวดมา และ ในตอนนั้นเราไม่ได้เอามาไงเราอยู่โรงเรียนตอนนั้นเรา มาโรงเรียนแต่เราก็ลืมไงเลยทำให้เราต้องกลับไปทำที่บ้านแล้ว และ เราก็ตกแต่งตอนนั้นนะมันจะไม่มีของอะไรมากเยอะใช่ไหม แต่เราก็เห็นเพื่อนมันใส่ของเราก็ไปหาเพื่อนเราก็ไปซื้อของที่มันจะไปตกแต่งรถของรถขวดน้ำไง ในตอนนั้นอะ ไอตอนนั้นครูบอกว่า ตอนนั้นครูบอกว่ามาส่งครูได้แล้วและเราก็ไปส่งครูใช่ไหม และเราก็ไปส่งครูใช่ไหม ครูบอกว่าเด็ก หญิงคนนี้ทำสวยมาให้10 คะแนนไปเลยไอเรามันก็ดีใจอะดิโอ้ทีนี้ก็มาวุ่นเลย คือเราทำอะไรไม่สวยไปหมดเลยตอนนั้นอยู่ป.1 เว้ย ขอไปเปิดพัดลมก่อน แล้วเพื่อนๆก็เห็นเราแบบทำสวยใช่ไหม แล้วเพื่อนๆเราก็แบบ อิจฉาเนาะ เพื่อนๆเรามันอิจฉาอยู่แล้ว อ่ะอาจารย์เล่าเรื่องตอนอันนี้ให้ฟังแบบน่าขำเวอร์ คือแบบ มันน่าอายนะ ตอนที่เราขึ้นป.2ใช่ไหมแล้วครูบอกว่าเฮ้ย ตอนนั้นเราขึ้นป.2เปิดเทอมวันแรกเปิดเทอมเลยใช่ไหมแล้วครูก็บอกว่า ตอนนั้นเปิดเทอมวันแรกเลยแล้วเราก็ขึ้นป.2ป.1เราก็ป.1เราจบแล้วแล้วเราต้องขึ้นป.2แล้ว เรียนวันแรกกับครูยังไม่ให้เรียนครูก็ให้ไปเอาสมุดอะไรประมาณนี้ครูยังไม่ให้เรียนไง ครูให้เตรียมพร้อมก่อนเพื่อจะเรียนไง และเราครูก็บอกว่าไปเอาสมุดหนังสือมาที่ห้องสมุด ไอเรามันก็รู้ เราเป็นคนที่ฟังภาษาไทยออกใช่ไหม และเราก็ไปเอาแต่สักพักหนึ่งคือแบบการหยิบอยู่หยิบแบบเนี้ยอ่ะสมมติอันนี้เป็นสมุดนะเราถือแบบนี้มันเป็นกองประมาณเนี้ยกองประมาณนี้ใช่ไหมใหญ่มากเล่มใหญ่ประมาณนี้สูงประมาณนี้ และเราก็กำลังถืออยู่อ่ะเราไม่เห็นไอ้กล่องกระดาษที่ข้างล่าง แล้วยังไง ตกเลยหกล้มเลยแล้ว ก็ยังดีไอตอนนั้นเป็นเรื่องที่น่าอายมากแต่ก็ยังจำได้อยู่ด้วย คือเราจะไม่ให้ใครเล่าที่คือเราน่าอายมาก ก็คือเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆก็ไม่หัวเราะกันเพื่อนๆก็กลัวว่ามีเพื่อนจะเป็นอะไรแล้วเปล่าวะเฮ้ยช่วยเพื่อนดีกว่าเออ เพื่อนเป็นคนที่ใจดีนะคะน่ารักเขามาก <laughs> น่ารักเป็นผีเลย เออ แล้วเราคือแบบน่าอายอ่ะ คือน่าอายมากไอ้หยานี่มันที่ทาลิปสติกไอ้ สี ดำสีดำ กดกี่ครั้งแล้วเนาะ ดูมัน ให้เพื่อนไปเครื่องสำอางอันนี้ที่ทาลิป อันนี้ที่ทาอายแชโดว์แล้วเพื่อนเอาอันนี้ไปที่ทาอายแชโดว์อันนี้ที่ทาลิปเออบ้ามาก วันนี้เราต้องไปเตรียมคริสต์มาสนะคะ ที่คริสต์มาส เตรียมคริสต์มาส อ่ะขอดูกระจกไปหนึ่งที เออเราก็แต่งหน้าไป เราขอทาอายแชโดว์ให้เสร็จก่อน เสร็จและ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เมื่อตอนนั้นอะ เราเกือบลืมเราบอกว่าถ้าทา อายแชโดว์เสร็จ และนี่คือทาอะไรทานี้ไปแล้วทานี้ไปแล้วทาคิ้วไปแล้ว มันเกือบจะลืมเว้ยโอ้โห มันเกือบลืมมากแม่ เกือบลืม โอเคก็จะสวยไหม นี่นะคะ อายแชโดว์ในกล่องมันจะไม่เห็น ในชีวิตจริงเหรอเออ ก็ไม่เห็นนะ แค่ลองดู มันเปียกอะ เปียกไหม เปียก โอเคเสร็จแล้ว ลองไปทำดูกันได้ นี่ เสร็จไปที่เรียบร้อย เออว่ะยังไม่ได้แบบพูดเลยด้วย เบียร์ เบียร์ เจอหวีแล้ว หวีไป หวีไป ผมดิฉันร่วงจ้ะ คำเตือน อย่าหวีแรงถ้าหวีแรงจะเจ็บหัว เสร็จแล้ว ดูหัวเนี่ย เสร็จแล้วนะคะทุกคนน่ารักไหม ใครคิดว่าไม่น่ารักก็ไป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 ไกลๆไป ซนขนาดไหน ซนขนาดไหน ดูเอาเอง ไม่ซนไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าเราซนอย่างเดียว บ๊ายบาย ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะหรือว่าทำคลิปบาร์บี้ละครบาร์บี้ หรือว่าการแต่งหน้าให้บาร์บี้ หรือว่าวาดรูปให้ทุกคนดู เราทำคลิปได้ทุกอย่าง หรือว่าจะทำอาหาร หรือว่าเล่นน้ำมัน เราทำได้ทุกอย่างนะคะ หรือว่าพับผ้า แค่นี้จบ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ไม่กดไลค์ก็ไม่ต้องกดไลค์อย่าลืมกดติดตาม ไม่อยากกดติดตามก็ไม่ต้องกดติดตาม บ๊ายบาย